ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเรื่อง Deep Marine Way สูตรใหม่ก็ตามคุณหมอมั่นมาฟังได้วันที่
29 นี้นะคะ
29 ค่ะ
บัตรราคา 50 บาทนะคะ สามารถ จับจองได้ที่สำนักงานธุรกิจทั่วประเทศ
คือมันเป็นวันอังคารน่ะนะคะ ตอนบ่ายเสร็จแล้วก็ต่อพา downline มาฟังที่นี่ตอนบ่ายตอนเย็นได้เลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปที่ตัวต่อไปเลยเนาะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะคุณหมอ
เห็ดไฮโซกินยัง อร่อยไหมคะ ถ้าเราจะเป็นคนรวยเราต้องกินเห็ดไฮโซนะคะ <laughs> มันเป็นฮวงจุ้ยที่ดีนะคะ และทำให้ใครๆก็รู้ว่าฉันก็รู้จักเห็ดทรัฟเฟิลนะเห็ดทรัฟเฟิลน่ะมันเป็นเห็ดที่ไฮโซมากๆและแพงมากๆด้วย แต่ว่ามันก็มีประโยชน์ เพราะ
ใช่
มันไม่มีแป้งนะคะ เราใช้ถั่วเหลืองนะคะ เราใช้น้ำมันคาโนล่า มีแคลเซียมนะคะ แล้วก็เวลาหิวเมื่อไหร่ก็หยิบมาทานในรถได้ค่ะนะคะ
ค่ะ มีให้เลือก2รสนะคะ นอกจากเห็ดไฮโซแล้วนะคะ ก็ยังมีรสต้มยำด้วยสำหรับคนชอบอะไรแซ่บๆนะคะ
เช็คเช็คเช็คกันอาจารย์เป้ ใครชอบต้มยำคะ ใครชอบทัฟเฟิลคะ
พอๆกันค่ะ 2ตัวนี้ไม่ว่าจะให้ใครชิมก็ติดใจหมดทุกคนเลยค่ะคุณหมอนะคะ
Apple cider ดังมากนะคะ ตอนนี้เนี่ยต้องเรียกว่าดังทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้จัก Apple cider เราจะตกเทรนด์เลยนะคะ สดชื่นแล้วก็ช่วยหลาย ๆ อย่างด้วย
ทั้งเรื่องระบบขับถ่ายการเผาผลาญนะคะ ดูแลรูปร่างค่ะ
Cinnamon นะคะ อย่างที่พูด
ค่ะ
ไหน
ซินนามอนก็ช่วย
ไหนใครชอบ Apple cider บ้างคะ checklist โหชอบยกโอ้พวกเราทันสมัยมาก
โอ้โห ดีใจค่ะ
ทานร้อนหรือทานเย็นคะ เคยทานร้อนไหม อร่อยเหมือนกันนะคะ อร่อยเหมือนกันเนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใครชอบตัวใหม่คะ ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ทานยัง ตัวใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่ทานง่ายนะคะ เรียกว่า จับกลุ่มเป้าหมายใหญ่ได้ สดชื่นมาก หน้าร้อนหน้าร้อนปีนี้ร้อนมากนะคะ
ค่ะ
เปิดใจได้ด้วยตัวนี้เลยนะคะกลูต้าไคโคมามินซี่
สงกรานต์นี้เอา ใช่ค่ะ สงกรานต์นี้แช่ไว้ที่เต็มตู้เย็นเลยค่ะ แล้วก็เวลาใครมาเยี่ยมที่
แช่น้ำแข็งใส่กระติกไว้เลย
ค่ะ
<laughs> ตัวนี้นะคะ มันไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวนะคะ มันไม่มีแคลอรี่สูงด้วยอ่ะ ใช้ได้เลยใช่ไหม ดูหนังโฆษณาเปล่า ชอบไหมคะ ใครเล่นจำได้ปะ
<chuckles>
จันเบนคุณเบนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นสินค้าเปิดใจที่ดีจริงไหม
<chuckles> ได้ค่ะ
เวลาไปเจอ downline ไปเจอผู้มุ่งหวัง ขอน้ำร้อนชงกินกันคุยกันไปเลยนะ หมอว่าได้ผลจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยมากๆ Giffarine เป็นโรคอะไรไม่รู้ขายกาแฟดีมากเลยนะคะ พวกเราเก่งกาแฟมากเลยนะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์เป้มีอะไรจะคุยต่อไหม
ต่อไปเป็นเครื่องสำอางค่ะคุณหมอ ตัวนี้ถือว่าเป็นนางเอกมากเลยนะคะ
ใครใช้แล้วบ้างคะไมเซล่าชอบไหม ตอนนี้การล้างหน้าโดยไม่ใช้น้ำกำลังฮิตมากนะคะ เพราะฉะนั้นเขามีอะไรเรามีไอ้นั่นแล้วก็ดีกว่าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สาวๆชอบมากนะคะ ขยายงานง่ายมากค่ะ
ค่ะ บอกวิธีใช้ไว้นิดนึงเผื่อบางคนอยากจะทราบวิธีใช้นะคะ ก็คือหยอดใส่สำลีนะคะ แล้วก็เช็ดเอาเครื่องสำอางออกได้เลยนะคะ
ทิชชู่ได้ไหมได้แต่ขอเป็นทิชชู่ดีๆไม่ใช่ที่เป็นกระดาษชำระในห้องน้ำนะคะเอามานุ่มๆหน่อยนะเห็นใจหน้าเราบ้างค่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ ตัวต่อมาก็แรงไม่แพ้กันนะคะ นี่ค่ะ Stacy plus Repairy Mark Sheet นะคะ เป็น
ตัว Stay C Magic Mask ท่านรู้จักดีแล้วใช่ไหมคะตัว
ค่ะ
Repairy ท่านก็รู้ว่ามันซ่อมแซมหมอจะบอกเลยว่าชีวิตของเราในประเทศนี้กลางวันเราต้องเจอมลภาวะจนหน้าเยินจริงไหมคะ หน้าเราเยินจริงๆนะไหนจะแดดไหนจะฝุ่นเราหลายๆคนพบว่าพอเอา Repairy มาบวกกับ Stay C แล้วทำแมสมันเลิศมากๆนะคะ หน้าที่เยินๆเนี่ยหายเลยผ่องเลยวันรุ่งขึ้นเนี่ยใสกระจ่างเลยนะคะอยากให้ท่านลองยังคะ ลองแล้วนะคะตัวนี้เป็นตัวเปิดใจสาวๆได้ดีเอาไปแค่แผ่นเดียววันรุ่งขึ้นติดใจเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ตัว Stay C เขาจะเก่งในการทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ดูแลเรื่องของสิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว Repairy จะช่วยลดการระคายเคือง บางคนเจอแสงแดดร้อนๆมาเนี่ย Repairy ช่วยได้
Repairy คือ after sun ไงคะ
ค่ะ
เบต้ากลูแคนจำได้ใช่ไหมคะ Repairy คือเบต้ากลูแคนนะคะเพราะฉะนั้นมาสอาทิตย์ละหนสองหนเนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะคะถุงหอมกลิ่นใหม่กลิ่นซากุระ
ค่ะ
อันนี้ก็ติดรถได้ค่ะนะคะ
ใช้ปรับอากาศได้ค่ะ
หมดหรือยังมีสบู่
ค่ะ
บางคนก็เป็นไรไม่รู้ชอบขายสบู่มากเลยนะคะขายเก่งเก่งหมอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราขายสบู่ได้เดือนละเป็นแสนก้อนขนาดนี้นะคะแต่ก็เอาเหอะสบู่ก็สบู่ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้เด็ดด้วยเมล็ดสครับจากกาแฟนะคะ จะช่วยดีท็อกผิวผลัดเอาเซลล์ผิวเก่าๆออกไปนะคะ
คนส่วนหนึ่งเชื่อว่ากาแฟดีท็อกซ์ได้นะคะเป็นความเชื่อจริงๆนะคะแล้วเราจะขายหรือขยายงานได้ตรงนี้ดีค่ะ
ค่ะ
นะคะตัวนี้ก็ขายดีมากค่ะ
ต่อไป ใช่ค่ะ ตัวนี้อยากขอพูดนิดนึงค่ะ เป้คิดว่า
หมองงมากเลยตัวเนี้ย
ค่ะ
มันขายดีมากเลยอะมันขายดีงงอะ วันงานอะ
ค่ะ ที่ไบเทคขายไป 500 กว่าชิ้นค่ะ
มันขายดีมากเร็วมากคือตอนนี้ทั้งประเทศนี่มันขายไปเกือบหมดแล้วนะคะตัวนี้ก็แปลกเหมือนกันนะคะแสดงว่าสาวๆชอบแบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเขาสะดวกค่ะ คือหมุนหมุนหมุนปุ๊บก็เขียนได้เลยนะคะ แล้วก็มี2ด้าน ด้านแหลมก็วาดโครงคิ้วก่อน บางคนเขียนคิ้วไม่ค่อยจะเก่งอะค่ะ ชอบเลย ชอบนู่นนี่นั่นไปบ้าง ก็ใช้ด้านแหลมเนี่ยแหละค่ะ วาดโครงคิ้วเสร็จแล้วก็เติมด้วยด้านมนนะคะ แล้วก็ปัดปัดปัดคิ้วนิดนิด ปัดขนคิ้วนิดหน่อยด้วยแปรงที่แถมมาด้วยนะคะ
ใครกำลังจะหลับโปรดฟังตรงนี้นะคะ
<laughs>
คิ้วกำหนดอนาคตค่ะ เขียนคิ้วสวยจะหน้าหวานอ่อนโยนใจดี เขียนคิ้วไม่ดีน่าจะดุและโหดทั้งที่ท่านไม่ได้ดุและท่านไม่ได้โหด นั้นโอกาสของชีวิตต่างกันไหม ถ้าใครยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยหน้าหวานกับหน้าโหดต่างกันไหม ผู้ชายนี่กลัวผู้หญิงหน้าโหดมากเลยนะคะจริงๆยังไงไม่รู้นะคะแกเอาสวยหวานไว้ก่อนที่ไปโหดทีหลังก็ว่ากันไปนะคะและในตรงนี้เนี่ยหมอจะบอกว่าถ้าพวกเรายังเขียนคิ้วไม่เป็นพวกเรายังไม่รู้จะเขียนคิ้วยังไงลองมาให้อาจารย์เลอาจารย์ขุนลองวาดคิ้วโครงให้ก่อนถ่ายรูปเก็บไว้แล้วฝึกเขียนคิ้วให้เป็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หัวคิ้วจางหางคิ้วเข้ม คิ้วอย่าดำปิดปีนะคะอย่าชิดเกินไป อย่าชี้ฟ้าอย่าทิ่มดินนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะหมอจะบอกเลยว่าหัดเขียนคิ้วให้สวยๆไล่คิ้วดีๆและหน้าตาจะอ่อนโยนและดูดีนะคะ
ได้ค่ะมีให้เลือก2สีด้วยกันนะคะใครที่ทำผมสีอ่อนๆนะคะก็เลือกสี light brown หรือสีที่1นะคะใครที่ ทำผมสีเข้มก็เลือกสีเข้มได้เลยนะคะ ทีนี้บล็อก
อาจารย์เป้ก็บอกให้เขียนกรอบคิ้วก่อนเพราะว่าพอเราลากกรอบคิ้วบางๆนะคะลากเสร็จตอนระบายทับเนี่ยก็ค่อยๆเกลี่ยไป อย่าเขียนกรอบคิ้วแล้วลืมออกจากบ้านไปก็คิดเอาเองว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้
ทำให้ครบ3ขั้นตอน
และอย่าเขียนคิ้วจะเห็นขอบขอบเข้าใจป่ะนะคะเน้นสักขอบออกมาแล้วตัวตรงกลางมันต้องเบลนคือเกลี่ยนะคะให้ไม่เห็นขอบเพียงแต่เขียนขอบเป็นโครงไว้ก่อนเท่านั้นเองนะคะ
นะคะ ค่ะ ได้ค่ะ บล็อกเกอร์ออมแอมก็ได้ทำวิธีการ รีวิวดินสอเขียนคิ้วตัวนี้ไว้ด้วยนะคะก็ติดตามได้เลยนะคะ
ตัวนี้ อีนี่ก็ขายเข้าไปได้สัก 2,000 มั้ง
จะหมดแล้วค่ะคุณหมอ
แต่เดี๋ยวจะทำไปให้ใหม่นะคะชอบไหมคะ ถ้าชอบสีนี้หรืออยากให้มีสีอื่น สีอะไร ชมพูอ่อนหรือเข้ม อยากได้ชมพูอ่อนอยากได้อะไรอีก
แดงชอบไหมคะ
แดงฉ่ำๆชอบไหม
ส้มฝั่งนี้ส้ม
แดงกลีบกุหลาบกุหลาบมันมีหลายกลีบ
<laughs>
บอกให้ชัดเจนกุหลาบยังไง แดงดำ
แดงดำเซ็กซี่เลย
เฮ้ย แบบเมลิฟิเซนต์เหรอ แบบเมลิฟิเซนต์เหรอ
ค่ะ
โหดปานนั้นเลยเหรอน้อง
<laughs>
ชมพูแล้วอะไรอีกคะแดง แดงฉ่ำแดงฉ่ำกับแดงดำไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
หมอว่าแดงฉ่ำจะดูโหดน้อยกว่าไหม นะคะ
<laughs>
อะไรอีก
อ่ะชมพูแดงบ้านฝั่งนี้อยากได้ส้มค่ะคุณหมอ อ๋อส้มนี้เหรอคะเบอร์2เลยค่ะ
อินอะไร
ตัวนี้แหละค่ะสีพีช ค่ะ
แต่มันขึ้นกับสีปากเดิมของแต่ละคนที่จะต่างกันนะเพราะอาจารย์เป้อาจจะปากสีอ่อนนะคะ
ค่ะ
สีนี้สีพีชค่ะ สีหมอเหรอก็อีสีที่
สีแดง
แท่งนั้นไง
<laughs> เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งค่ะของคุณหมอ
คิดว่าอาจารย์เลเขาจะแต่งสีอะไรล่ะเขามีอยู่สองแท่งเขาคนนี้แท่งคนนี้แท่ง
<laughs>
แค่นี้
แต่คุณหมอบอกว่าคุณหมอขอสีแดงก่อนเดี๋ยวเอาไว้ข่มเป
เพราะวันนั้นมดเขาข่มหมอใช่ไหมวันนี้หมอก็เลยผัดกัน
<laughs> ค่ะ
ค่ะก็โอเคนะคะปัญหา <coughs> ฟังอยู่หรือเปล่า ลิปสติกลิปกลอสก็ดี เนื้อลิปสติกและ วิธีใช้ก็ดีสำคัญพอๆกับฝีมือคนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะทาลิปสติกกรุณาดูกระจกด้วย อย่าทาเลอะไปเลอะมานะคะ
ค่ะ
แล้วก่อนจะกินนี่กินนั่น ควรรอให้มันจับตัวสักระยะหนึ่งนะคะ วิธีที่ดีก็คือว่าทารอบแรกเอาทิชชู่ซับนิดนึง ทาทับอีกรอบหนึ่งแล้วมันจะดีนะคะ
ได้ค่ะ
ปิดให้มันแน่นๆด้วยนะ เดี๋ยวมันเยิ้มออกมานอกกระเป๋าอีกต่างหากนะคะ
ค่ะ วิธีการทาทาได้2แบบนะคะทาแบบลุคเกาหลีเป็นสาวเบาๆซอฟต์ๆก็ทา
ทาแบบคุณอ้ำพัชราภา
ค่ะ
แต่เน้นว่าควรจะหน้าคล้ายๆกันด้วย
<laughs> โอ้ยคล้ายกันหมดทั้งห้องเนี่ยแหละค่ะเนอะ
<laughs> นะคะ
ค่ะ
นี่ทาแบบคุณอ้ำข้างในเข้มๆข้างนอกอ่อนๆนะคะ
ค่ะ
กับทาเต็มปากค่ะ อันนี้แล้วแต่ชอบ
ได้ ค่ะ
นะคะ อันนี้
ยาทาเล็บสีใหม่ค่ะก็ สีที่มี glitter นะคะจะขายดีมากๆเลยค่ะเบอร์23นะคะ
ดูไฮโซไฮโซเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ลองดูนะคะ
อินโนเวีย
อินโนเวียยังไม่จบจะบอกว่าในที่สุดแล้วนะคะ
ค่ะ
หมอก็ว่าอินโนเวียชนะเลิศเลยนะสำหรับคนไทยทั่วๆไปทั้งประเทศ แต่อินโนเวียจริงๆต้องยอมรับว่าเขาเนียนนุ่มแต่ตัวแท่งเขาจะนุ่มไปสำหรับแพ็กเกจเดิมค่ะ เราเลยปรับแพ็กเกจให้เป็นแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันจะหักหรือจะอะไรนะคะ สีนี้ไงแดงฉ่ำ
เบอร์8ค่ะ
เบอร์8อินโนเวียนะคะ
ค่ะ
แดงฉ่ำจริงๆค่ะ มาลองไหมคะ เมื่อกี้ใครยกมือแดงฉ่ำมาเลยออกมา
โอ้
หนูทาอยู่อินโนเวียเบอร์8ใช่ไหม หนู ไม่หนูจะหมอจะทาที่มือให้หนูดูไง
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวหนูทาเอาหลังมือ ใช่แบบนี้ป่ะที่ชอบ ใช่ไหมคะ ใช่ที่ชอบไหมคะ ใช่อ่ะตกลงเขาอยากจะได้ลิปกลอสแบบแดงฉ่ำอย่างนี้
โอเค ได้ค่ะ
นะคะ ลองนะคะ ฟังหมอนะคะ คนของ Giffarine ขายลิปสติกน้อย ขายลิปสติกเก่งมาก มา 20 ปีแล้ว ลิปสติกเราเนื้อดีไหมคะ หมอบอกเลยนะคะว่าเราเพิ่มโอกาสแนะนำลิปสติกเถอะค่ะ และยอดธุรกิจจะเพิ่ม เพราะลิปสติกเป็นอะไรที่มันใช้แล้วหมดเร็วพอสมควรกว่าอายแชโดว์หรือเมคอัพชนิดอื่นนะคะ และลิปสติกเป็นอะไรที่ถ้าชอบแล้วจะใช้ไปตลอดและซื้อซ้ำด้วยจริงไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นฮัลโหลได้ยินไหมคะ จุดอ่อนของพวกเราคือไม่แนะนำลิปสติก เพราะพวกเราไม่ค่อยชอบทาลิปสติก ทาตั้งแต่เช้าแล้วไม่ทาอีกเลยถึงเย็น หน้าก็เลยซีดเลยไม่รู้จะเอาลิปสติกไหนไปพูดให้เขาฟัง เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้หญิงต้องมีชีวิตอยู่คู่ลิปสติกนะคะ โอเคไหมคะ ไหนอีก
ได้ค่ะ อีกตัวหนึ่งจะเป็น ตัวสุดท้ายค่ะก็คือแปรงชุดแปรงแต่งหน้า
กระเป๋าใหม่ เท่ดีสีดำนะคะ
ค่ะ
ขนของเราเป็นขนที่ชนะเลิศเป็นขนแบบเดียวกับที่แบรนด์เนมชื่อดังที่เขาขายชุดละเป็นหมื่นนั่นแหละซื้อที่เดียวกันนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอต้อยของเราอีกรอบหนึ่งนะคะ